สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็กำลังได้เวลา เพาะปลาปรับปรุงพันธุ์ปลาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวไฮบริดนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าตัวพ่อแม่พันธุ์ มาจาก ตัวไหนนะครับดั้งเดิมนะครับ พอดี ไปรับมาจากใน สมาชิกในเว็บ Facebook นะครับ ก่อนที่กลุ่มจะโดนปิดไปนะครับ ก็ ปลา สายพันธุ์นี้นะครับ เวลาให้ลูกมานะครับ ลูกจะออกมา2สีนะครับ ก็คือมีสีทองด้านขวานั่นนะครับ แล้วก็มีสีออกแดง ด้านซ้ายนะครับ ผมคิดว่าตัวสีแดงเองนะครับ น่าจะเป็นตัวที่หลุดนะครับ ก็คือโดยรวมแล้วตัว โครงสร้างไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ตัวที่ ด้านขวานะครับ ไอตัวลายเสือสีทองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คืออันนี้เป็นลูกรุ่นที่1ที่บ้านผมนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ก็คือผมพยายามคัดนะฮะ หางของปลานะครับ จะเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าเป็น spear นะครับ ก็เป็นลักษณะของหอกนะครับ ซึ่งตัวหางเองเนี่ยผมก็ชอบ ด้วยส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ พยายามหาเก็บคอลเลกชันอยู่นะครับ ผมมีหาง double sword ตัว หลายสายพันธุ์อยู่นะครับ แล้วนี่จะเป็นหางสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ หางที่เป็น รูปหัวหอกนะครับ ก็ เดี๋ยวเราคอยดูติดตามต่อนะครับ ตอนนี้คือคัดตัวของพ่อแม่นะครับ ผมยังเก็บตัวสีแดงไว้อีกรุ่นหนึ่งก่อนนะครับ ดูว่าการให้ลูกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ตัวหลักที่จะพัฒนาต่อก็คือตัวสี ทองลายนั่นนะครับ ถ้ารุ่นที่2หางเป็น spear ก็น่าสนใจนะครับ ลองติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ